โอเค ก็ถือว่าวันนี้เป็นการประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าเราได้ลูกสาวนะครับซึ่งก็เฉลยชื่อไปแล้วด้วยนะครับ เด็กหญิงมีเมตตาลอยชูศักดิ์นะครับ ซึ่ง เป็นความดีใจมากนะเพราะว่า ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ การที่จะได้น้องมีเมตตามาเนี่ยถึงแม้ว่าครูก้อยเองจะทำเพจเกี่ยวกับที่ผู้มีบุตรยากอยู่แล้วนะแต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีบุตรยาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองหาที่ที่แบบที่ดีที่สุดที่จะช่วยเราได้นะครับ
อืม
แล้ว GFC ก็เป็นแบบว่าดูแลเรามาตั้งแต่น้องเมดาคนแรกแล้วครับทำให้เรามีลูกคนแรก
ไม่ได้
แล้วคนที่สองก็ไม่ใช่ง่ายนะคนที่สองก็ใช้เวลา7
7 ปีนะห่างกัน
ปีนะกว่าจะได้มาคนนี้
แต่ว่า7 ปีนี่คือหมายถึงว่าเราวางแผน
นะครับ เรามีการวางแผนเรามีการ
ว่าเราให้จะหน่วงระยะเวลาเท่าไหร่
ดูแลตัวเอง เรามีการทำงานด้วยกับทาง GFC แบบอย่างเต็มที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็ GFC ทำให้เราได้สมหวัง ได้เติมเต็ม
ได้เป็นคุณแม่ลูกสอง
คุณแม่ลูกสอง
<laughs> สักที
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอครับเป็นไงบ้างครับโอ้
เรียบร้อย
ดูแลทั้งสองคนเลยกลับมาอีกคนนึงแล้ว
ครับจริงๆก็ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าก็ได้ดูแลตั้งแต่น่าจะ
ครับ
ประมาณ7ปีที่ผ่านมา
7 ปีที่แล้วค่ะ
ที่เรียกได้น้องเมดาที่น่ารักนะครับพูดเก่งมาก
พูดเก่ง
<laughs> มา
<laughs> ถามคุณหมอตลอดค่ะ
พูดไม่หยุด
แวะมาตลอดนะครับ ช่วงไหนไม่ได้เรียนก็จะแวะมาเป็นเพื่อนครูก้อยพี่เจมส์ของเรานะครับก็
ค่ะ
มีความท้าทายครับในการรักษาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ยินดีมากๆแล้วก็สำหรับทั้งสองท่านเนี่ยมีการเตรียมพร้อมนะมีแผนการค่อนข้างดีครับในการที่ว่าจะวางแผนว่าจะมีลูกตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่แล้วก็จะพักช่วงไหนนะครับแล้วก็ในครั้งหลังเนี่ยก็ถือว่าอาจจะยากกว่าครั้งแรก
อืม
นะครับเพราะว่าด้วยอาจจะกรอบอายุที่มากขึ้น
ที่มากขึ้น
นะครับอาจทำให้คุณภาพของไข่ของตัวอ่อนนี้ ลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นกำลังใจที่ดีนะครับของทั้งสองท่านแล้วก็น้องเมดาเนี่ยช่วยทำให้ในเรื่องของ
ค่ะ
ขั้นตอนกระบวนการการรักษาเนี่ยไปได้มีทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ
อืมในการดูแลยากแค่ไหนคุณหมอแบบว่าด้วยความที่อายุของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
หมอคิดว่าเคสก้อยอะไร
ใช่
อ่ะ
ยากสุด เป็นก้อยยากที่สุดของก้อยคืออะไร
<laughs> จริงจริงในส่วนของอาจจะเป็นเรื่องของอายุนะครับจริงๆแล้วในเรื่องของปริมาณไข่ของครูก้อยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอาจจะมีบางครั้งบางรอบที่อาจจะน้อยไปบ้างแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอาจจะ ค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงไปรวมถึงอาจจะโครโมโซมของไข่ของตัวอ่อนเนี่ยก็จะมี
อืม อืม
ปกติลดน้อยลงนะครับส่วนของพี่เจมส์ก็จะคล้ายๆเดิมครับจากที่เคย ตอนท้องแรกว่าอาจจะ ความคึกคักของน้องสเปิร์มอาจจะ จะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยกระบวนการในการที่เราจะมาช่วยกันนะครับ
คัดเลือกนะคะ
ใช่ครับกระบวนการในการคัดเลือกของ เซลล์สเปิร์มนะเทคนิคต่างๆการเลือกสเปิร์มก็จะเป็นการส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการ เพาะเลี้ยงตัวอ่อนเช่นเดียวกันครับเราจะมีการ เลี้ยงในระบบปิดแล้วก็ในยุคปัจจุบันเราก็จะมีการให้คะแนนของ
ค่ะ
AI ด้วยนะครับ
ค่ะ
scoring ของคุณภาพของตัวอ่อนว่าเกรดไหนที่เหมาะในการที่เราจะเอากลับไปวางใส่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมครับในยุคปัจจุบันสาวๆไอ้แบบคู่รักอย่างนี้เขาแบบมาให้ปรึกษาทางคุณหมอเยอะแค่ไหน
อ๋อเรื่องมีลูกยากนี่แน่นอนเลยครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่า
อ่า
ในยุคเจนใหม่ๆเนี่ยจะมีความพร้อมในการที่เขาอยากจะมีลูกเนี่ยก็จะมาถึงใกล้ๆอายุ40กันซะเยอะเลย
อืม
จริง
หลายๆคู่ก็เจอ40กว่าๆ 43
ๆไม่ใช่ 35แล้วนะเป็นเลข4ไปแล้วตอนนี้ค่ะถึงจะเริ่มแต่งงาน
ใช่ ตอนนี้มาเลข4เป็นส่วนใหญ่
เป็นส่วนใหญ่
คนไข้ส่วนใหญ่จะเกาะแถวๆนี้ครับ38ถึง43เนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็เพราะว่าอาจจะเหมือนกับยังอยากใช้ชีวิตในเรื่องของ จบแล้วอยากใช้ชีวิตอยากเรียนต่อนะ
อยากทำธุรกิจก่อน
ใช่
แต่สุดท้าย
อยากมีธุรกิจของตัวเองแล้วก็
ใช่
ผู้หญิงเราก็จะแบบสมัยใหม่นี้จะ เก่ง
working woman หน่อยทำงานเยอะหน่อย
อยากทำงานเยอะอยากเที่ยวอยากอะไรก่อนในเวลาที่พร้อมที่อยากจะมีเนี่ยอาจจะแบบล่วงเลยไป
อืม
นะครับก็แบบ อาจจะมียากขึ้นนะครับแต่ว่าจำนวนเนี่ยเชื่อว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม อืมอย่างน้องพูด7 ปีที่ผ่านมาความตั้งใจของเราวันนี้มันบรรลุผลแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆวางแผนเอาไว้ว่าจะให้ห่างกันพอสมควรก็คือคนนึงก็เป็นพี่โตไปเลยได้ช่วยดูแลน้อง
อืม อ๋อ <chuckles>
ใช่แต่ว่าคือก็แบบมีการเก็บวางแผนกับคุณหมอไว้ว่าเราเก็บตัวอ่อนเอาไว้ก่อนซึ่งตอนนั้นเก็บตอนอายุ37ตอนท้องน้องเวดาตอนอายุ35ก็เก็บเอาไว้ประมาณ2ตัวที่คัดโครโมโซมขาดนะคะคราวนี้ก็
ฮะ
มีการใส่ตัวอ่อนนะคะแต่จริงๆการใส่ตัวอ่อนเนี่ยบางคนคิดว่าอุ้ยมัน ใส่แล้วต้องติดเลยเราจะเอา 2คนก็ใส่2จะเอา3ก็ใส่3คือในสำหรับผู้มีบุตรยากมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม อืม
คือคำว่ามีลูกยากมันคือมีลูกยากจริงๆต้องอาศัยคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะคะที่เหมาะกับเราจริงๆซึ่งจุดนี้ก้อยมองว่าโอเคก้อยห่วง7ปีแต่ก้อยไม่ได้กังวลเพราะว่าก้อยมีสถานที่ที่ก้อยมั่นใจก็มีคุณหมอที่ตัวก้อยมั่นใจว่า
อืม
ก้อยจะประสบความสำเร็จได้ถึงแม้ว่าก้อยจะใส่ตัวอ่อนในวัย42ก็เลยจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่า
อืม
อายุ มากขึ้นโอเคโอกาสการตั้งครรภ์มันลดลงจริงๆแต่ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีมีการเก็บตัวอ่อนไว้ก่อนมีการพูดคุยกับคุณหมอมีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมภายใต้คำแนะนำของแพทย์แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะแข็งแรงด้วยนะ
อืม
เราก็สามารถมีลูกในวัย40กว่าได้แต่ว่าคำพูดนี้ไม่อยากให้ชะล่าใจนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราไปใช้ชีวิตอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะมีลูกตอน40กว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่
อ่า
จะได้นะเราก็ต้องมีการวางแผนแต่ตอนนี้ก็
อืม
fulfill เติมเต็ม
อ่า
ลูกสาว2คน
เห็นด้วยมากๆเลย
<laughs> พี่เจมส์ล่ะครับพี่เจมส์เป็นไงบ้างฮะพี่เจมส์
ค่ะ
ผมก็ตอนนี้ก็เริ่มจะต้องหัดไว้หนวดแล้วนะฮะเพราะว่าลูกสาวถึง2คนด้วยกัน
<laughs> ต้องให้ดุต้องให้เข้ม
เข้าใจ เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อครูก้อยถึงไว้หนวด
ตอนนี้พ่อโกนแล้วนะ
พ่อโกนแล้ว
พ่อเหมือนส่งถึงฝั่งแล้วพ่อโกนหนวดเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ส่งไปต่อ
จากเดิมคุณพ่อครูก้อยนี่แบบตอนแรกนึกว่าฤทธิ์ลือชา
ครึ้มใช่ไหม
อ๋อทำให้คนที่จะมาจีบลูกสาวเราเนี่ยมีอาการเกรงๆ
เออเออ เออ
นะครับแล้วตอนนี้ผมลูกสาวคนแรกมาเอ๊ะทำไมโตขึ้นชักจะสวยเหมือนแม่ขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไปอัลตราซาวด์ดูลูกสาวคนที่สองแล้วเขาโครงมาก็
ก็ส่ง
ดูหน้าตาดีเหมือนพ่ออยู่นะ
เออ
เห็นเร็วไปไหม
เราก็เลยคิดว่าต้องเตรียมตัวในการเลี้ยงเขาแล้วนะครับต้องเตรียม
อืม
เมื่อเรามีความยากลำบากในการได้เข้ามาแล้วเนี่ยเวลาเลี้ยงดูเขาก็เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
สุดท้ายคุณหมอฝาก ผู้หญิงที่มีบุตรยาก ยุคนี้
ใช่ครับก็ฝากประมาณ3ประเด็นครับประเด็นแรกก็คือว่าอยากให้ตระหนักครับในคู่ที่แต่งงานแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยครับเมื่อไหร่คิดแล้วให้มาเลยครับให้มาปรึกษานะครับเพราะว่าใน
อ่า
บางครั้งเนี่ย เจอปัญหาแล้วเราไม่มีทางออกนะครับเราต้องมาปรึกษาครับว่าบางทีเรานึกว่าเราแข็งแรงดีแต่ปรากฏว่ามาตรวจนะครับเจอปัญหาทั้งคู่เลย
เยอะเลยค่ะแบบนี้ค่ะ
นะครับ ไข่เสื่อมมีเยอะเลยนะครับในยุคปัจจุบันแล้วก็ น้ำเชื้อสเปิร์มมีปัญหาก็อยากให้มีความตระหนักครับว่าใน คู่ที่สมรสและพร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยให้รีบมาปรึกษานะครับสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมอยากใช้ชีวิตก่อนเช่นเดียวกันครับในประเด็นที่2เนี่ยอยากให้มา
ค่ะ
แช่แข็งไข่นะครับเก็บไว้ในแบงค์
เหมือน ส่วนของก้อยอย่างนี้ถ้ามีแต่งงานแล้วก็เก็บตัวอ่อนไปเลย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วมีทะเบียนสมรสเนี่ยมาสามารถเก็บตัวอ่อนได้เลยครับแต่ว่าบางคู่ยังไม่ได้แต่งงานเราก็อาจจะ
เก็บแค่ไข่
มาเก็บไข่กระตุ้นไข่แล้วเก็บไข่ไว้ในอายุที่น้อยคุณภาพไข่ดีปริมาณยังเยอะอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ
3 ปี 5 ปีพร้อมแล้วก็ค่อยมาทำเป็นตัวอ่อนแล้วก็ใส่นะครับ ส่วนประเด็นที่3ก็อยากฝากว่าก็ให้มีความเชื่อมั่นในสถานที่ใน center ที่มีความพร้อมมีเทคโนโลยีที่เพียบพร้อมแล้วก็มีอัตราการประสบความสำเร็จที่ดีนะครับก็ฝากไว้3ประเด็นครับ
โอเคครับเรียบร้อยฮะ